นี้อย่างที่บอกนะครับ การดูแลทุเรียนแบ่งเป็น 3 เรื่อง 1 คืออาหารสรุปง่ายๆ
ครับผม
ทางดินกับทางใบจบละ
อืม
สองก็คือเรื่องเชื้อรา
ครับ
เชื้อราเราก็ถ้าแนะนำถ้าเป็นตัวที่ร้านดีสุดจะเป็นตัวฮิวสอง
คิวสองนะ
ถ้าเป็น
U2 U2
ฮิวสองจะเป็นไคโตซานชนิดพิเศษ
อืม
ตัวนี้จะไคโตซานมีหลายกลุ่มนะครับ กลุ่มที่เป็นบำรุงต้นไม้กลุ่มที่ปรับน้ำแต่ตัวนี้จะเป็นกลุ่มที่จัดการเชื้อโรค
ครับ ครับ ครับ
ได้ทั้ง ป้องกันและก็รักษา
อืม
นะครับ อย่างตัดแต่งกิ่งอย่างเงี้ย พวกนี้เราใช้ฮิวพ่นได้เลย ต้นไหนที่ทรงปลูกพร้อมกัน100ต้นเนี่ยมี 3-4 ต้นมันไม่ค่อยเดินเอาฮิวราดโคนได้
อืม
อืม
ฆ่าเชื้อกระตุ้นรากใหม่ได้
ได้
นะครับ แล้วก็เนี่ยอย่างชุดเป็นแผลมีอะไรก็แล้วแต่พ่นได้เลย
แค่นั้นยังนะ
อืม
รวมถึงราทางใบด้วย
ครับ
ราทางใบเนี่ยฮิวเนี่ยฉีดปุ๊บมันจะล็อกเลยครับ จะต่างกับยาเคมี
ครับ
ยาเคมีเนี่ยเช่น เจอราใบติดก็ต้องใช้ยาอีกตัวหนึ่ง เจอราสนิมก็ต้องอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ไฟท็อปราชมพูก็ต้องอีกตัวหนึ่งแต่ฮิวเนี่ยกลับกันคือหลักการเขาเข้าไปรัดเชื้อราทุกประเภทที่เป็นราร้าย พอรัดปุ๊บไม่เกิน2วันเช่นอย่างซุดเป็นราใบติดอยู่นะครับฉีดปุ๊บ2วันเรามาดูได้เลยมันจะหยุด
คิวร่องก็เราก็ยังแต่ไม่รู้จักจ่ายอบ
ฮิวสองนี่
รัดดินได้โอ้
โอ้ใช้ ทั้งต้นฮิวสองนี่เป็นต้องเป็นอะไรต้องติดสวนครับ
อืม
1คือทางใบใช้ 20 ต่อ 20ทางดิน40
ครับ อืม
ต่อ
อืม
40
20ต้นเพียวๆ
40 40
เพียวๆเลยเวลาถ้าเกิดเป็นแต่งกิ่งฉีดใส่ฟอกกี้อะนะครับอ่า
อันเนี้ยแต่งกิ่งปุ๊บ ใส่ป๊อกกี้เล็กๆพ่นเลยครับเป็นแผลเยิ้มคว้านเก็บทิ้งแล้วก็พ่นตรงแผล
อืม อ่า อืม
ฮิวนี่ไม่ต้องใช้อย่างอื่นเลยถ้าเป็นทุเรียนนะผม ไม่แนะนำให้ใช้ตัวอื่นเลย
อืมอืม
และปลอดภัยด้วย
ปลอดภัยครับ
ปลอดภัยด้วย
ฉีดเช้าเย็นเก็บล้างกินได้เลยครับ ถ้าเป็นพืชผักที่เราปลูกกินเองอันนั้นคือ2เรื่องแรกแล้ว
ครับ อืม
เรื่องที่3คือแมลงอันนี้จะซับซ้อนหน่อย
ครับ
เอาเรื่องง่ายก่อนเพราะเรื่องง่ายเนี่ย3ตัวแรกเนี่ยมันจะคงที่อยู่แล้ว
อ่า
แต่ยาแมลงเนี่ยเราจะต้องเวียนเรื่อยๆนะครับอย่างต้นเนี้ยหนึ่งคือเนี่ยกลุ่มแมลงปากกัด
อืม อ่าครับ
แน่นอนก็ต้องกลุ่มพวกยาพวกฟิโพนิล
อืม
นะครับกลุ่มพวกแมลงปากกัดกับแมลงปากดูดปากดูดก็คือพวกนี้เลย
ครับ อืม
เนี่ยพวกเพี้ยไฟใช่
นี่
ครับ
เพี้ยไฟไก่แจ้เนี่ยปากดูดหมดเลย
อ่าอ่าครับ
ปากดูดเนี่ยบางทีส่วนใหญ่กลางวันจะเห็นตัว แต่ปากกัดเนี่ยมากลางคืนครับ
อืม
เขาเลยบอกถ้าได้รอบเย็นมันก็จะได้รอบพวกแมลงปากกัดไปด้วย
ครับ
แล้วก็ลายแดง
อืม
เราต้องรู้ฤดูอย่างที่น้องบอกถูกต้องเลยคือหนาว
อืม
ลายแดง ฝนหนอน
ครับ อ่า
ร้อน แมลงปากดูด
ครับ
<laughs> มันจะมีฤดูของเขา
งวดที่แล้วหนอนเยอะ
เนี่ยเห็นไหมถ้าฝนหนักๆหนอนหรือกลุ่มแมลงปากกัดก็จะเยอะอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยาอย่างที่บอกคือแรกๆไม่เป็นไรเราก็จะดูให้อย่างชุดโดนตัวนี้เราก็จะแนะนำเลยเช่น
อืม อืมอืม ครับ
อะมิดาบ้างอะบาเมกตินบ้าง
อืมครับ
อะซิเฟตบ้างแต่ลายแดงนี่ลายแดงต้องเป็นยาลายแดงเฉพาะ
ครับ
ไรแดง
เพราะลายแดงมันเป็นแมง มันไม่ใช่แมลง ยาแมลงเนี่ยพวกนี้เอาไม่อยู่
ถึงไรแดงนี่ควรฉีดเวลาไหน
ไรแดงฉีดตอนเย็นเหมือนกันครับแล้วก็เข้าหนาวอย่างตอนนี้แต่เงี้ยถ้าเราเดินมาดูบางทีไม่เข้าหนาวแต่ว่ามันมีลมแรงๆช่วงฝนแต่ว่ามันมีใบซีดๆอย่างเงี้ยอันนี้สันนิษฐานเรื่องไรแดงได้ครับ
ตอนเย็นเหมือนกันนะอ๋อ อืมอืม
แต่เงี้ยถ้าชัวร์เราเอากระดาษ A4 มาวางใต้เนี่ยเคาะถ้าเยอะๆมันจะออกเป็นแดงปื้นเลยครับ
อืม
มันจะเห็นจาก
ต้องมีอะไรแดงต้องมี
<coughs> ครับอันเนี้ย
บอดี้ตอนนี้กี่โรบอดี้
เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าตั้งรอบฉีดแมลงก่อนเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้น
ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยที่หลายๆสวนใช้ปุ๋ยเราแล้วไม่ค่อยได้ผลคือออกมาแล้วโดนออกมาแล้วโดน
อืม
เหมือนก็เลยดูใบเล็กใบงอไม่สมบูรณ์
อืมอืม
แต่ถ้าแปลงไหนที่ฉีดยาแมลงคุมเนี่ยโทษทีนะครับใบต้องใหญ่กว่ามือ
อืมอืม
หมอนนะครับ
ครับ
หมอนเนี่ยชุดนี้ต้องอย่างเงี้ยต้องใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่ามือเรา
อืม
แล้วก็เวลากำโทษทีเวลากำเงี้ย เนี่ยต้องหนาอันนี้ยังพอได้นะ
อันนี้หนาอยู่นะ
หนาโอ้โหนี่หนาใช้ได้แต่ถ้าบางแปลงที่
ใส่ 633ไปนะครับ
อ๋อใส่633ไปเนาะ
เพิ่งใส่ไปเมื่อวาน
ถ้าที่เขาใส่เคมีล้วนๆอ่ะเวลากำพวกนี้จะกรอบเลยครับ
กรอบนี้หมายถึงมันจะเป็นลักษณะยังไง
บาง ใบบาง
มันแตกเหรอครับหรือยังไง
แตกเลยครับ
อ๋อ
อันนี้ยังหนานะมันจะกรอบๆอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
คือเขาเรียกว่าใบมันไม่หนา พอใบไม่หนาเนี่ยหนึ่งคือเรื่องการสะสมอาหารสองคือเวลาร้อนจัดๆ
อืม
sunburn ก็จะไหม้ได้ง่าย
อืมอืมอืม
นะครับใบยิ่งหนาเขายิ่งชอบ
ครับครับ
ถ้าทุเรียนคือใหญ่ หนาดำมันอย่างเงี้ยอันนั้นคือถ้าทำลูกเนี่ยถ้ามีอย่างนี้สัก3ชุดอย่างเงี้ยโอ้โหสบายครับ
อืมอืม อืม
แล้วก็ตอนต้นเล็กนี่ก็เหมือนกันพอมีชุดแบบนี้มันก็อย่างที่บอกอะ
ครับ
ทั่วไปเวลาเขาแทงทีละเขี้ยวงู
อ่า
อืม
ออกทีละคู่เดียว
อ่า
แต่ถ้าของเราเนี่ยมันต้องเป็นหางกระรอก
อืม
อ่า
หางกระรอกนี่คือออกทีอย่างน้อย3 ถึง 4 คู่
อืม
อืมอืม
ที่บอกว่าปีที่ผมเห็นต้นแบบนี้เพราะว่าเราเห็นมาเยอะต้นอย่างเงี้ยท้าเลยอีกปีครึ่ง ปีครึ่งมันต้องเพราะตรงนี้มัน3ฉัตรแล้วครับ
อ่าอ่า
เนี่ย1 2 3
เออทราบไหม
อ่า
3ฉัตรแล้วลองดูต่อ3เดือนมันจะขึ้นไปอย่างน้อยเนี่ยเป็นเมตรครับ
ครับ ถึงไอ้พวกนี้เราค่อยเก็บทีหลังใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังครับ
อ๋อโอเคทิ้งไว้ก่อนเนาะ
ข้างเนี่ยดูได้เลยว่ารอบ45วันเนี่ยมันจะไปประมาณเนี้ย
ครับ อ่าอ่าอ่า
ถ้าสมบูรณ์มากมันจะมีตั้งแต่สมบูรณ์ระดับ1นิ้ว
อ่า
1นิ้วแตกทีละนิ้ว
ครับ
อืม
อันนี้ระดับคืบไปแล้ว
แล้วก็รับคือ
อืม
แต่ถ้าสมบูรณ์มากๆเวลาออกมันจะเป็นศอก
อืมเป็น
รอบ45 ถึง 60วันก็เลยบอกว่าเอา60วันแล้วกัน60วันคือ2เดือน
อืม
1 2 3 4 5 <laughs> เนี่ยคือปีนึงไง
อ่า อืม <laughs> อ่า
คือถ้าเราบำรุงถึงนะ
ครับ
เลยบอกว่าอันนี้ท้าเลยว่าปีครึ่งปีครึ่งยังไงก็ได้
แล้วนี้ก็ต้องมาเก็บเรื่องแมลงอ่ะนะ
แมลงอย่างเดียวเลย
แมลงอ่า
อธิบายก่อนว่าอันเนี้ย45วันกว่าจะได้
ครับ
แต่เวลาแมลงลงไม่ถึงสัปดาห์
อืม
คนที่ปลูกทุเรียน5ปีกับ3ปีแต่ก่อนเขาต้องบอกว่าอย่างน้อย5ปีถึงจะมีลูก
5 ปีแต่
เพราะอะไรเพราะมันโดนอย่างเงี้ยตลอด
อืมอืมอืม
แต่ว่าส่วนที่เราไปดูแลคือเขาอย่างนี้แล้วแมลงไม่โดน
อืม
ลองคิดดูว่า2เดือนสัปดาห์เดียวหายไปแล้ว
ครับ
อย่างเมื่อกี้1ปี โดนแมลงลงแค่3รอบหายไปแล้วนะครับหายไปปีนึง <laughs> หายไปปีนึงแล้ว เลยบอกว่าแมลงเนี่ยไม่ได้เลยครับต้อง1คืออาหารเชื้อราแมลง แล้วก็ผนวกกับการแต่งกิ่ง
ชนนี้
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าต้นคู่เนี่ยตรงอันไหนตรงกลางที่ชนกันก็
เนี่ย อ่า
<coughs> เนี่ยต้นคู่อันนี้แต่งโอเคอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อันนี้โอเคอยู่แล้ว
ก็เราไม่
อันนี้จริงๆยังชน
ยังชน
อืม
ควรจะเอาออกใช่ไหมหรือยังไง
ก็เอาแท้มันขึ้นปานนั้นแล้วด้วย
เอาออกเลยไหมครับ
อันนี้ดูฝั่งนี้กับฝั่งนี้เราจะดูความสมบูรณ์เช่นอย่างสมมติ
ไรมันลงมาแล้วที่
อ่าอ่า
ว่าอันนี้อันนี้สวยทรงมาดีเลย
อ่า ครับ
แล้วต่อไปไว้อย่างเงี้ยชนกันแน่นอนเราก็ต้องเลือกเลยครับถ้าอย่างเงี้ยคือต้นคู่นะ
อ่าอ่า อ่าเอาออกได้เลย อ่า
เราก็ตัดนี้ได้เลย
ไฟนี่กัน
อืมเอาออก
แต่ตัดเสร็จ
เอาออกเลยเอาไปเลย
ตัดเสร็จเราก็ต้องเอาฮิ้วมาพ่นเลย
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ตัดได้ยัง
ตัดได้เลยเนาะ
ครับตัดเลยตัดเลย
แล้วเวลาตัดก็ต้องเหลือไว้นิดนึงอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับ
ตัดเฉียงปากฉลาม
ครับ
ให้อย่าตั้งอย่างนี้
อ่าครับ
ถ้าตั้งน้ำจะเข้าหรืออย่าชิดต้นเกิน
อืมครับ
ถ้าชิดต้นเกินเนี่ยเวลาเชื้อราเข้ามันเข้าต้นเลย
อ่า
แต่ถ้าอย่างเงี้ยเชื้อราเข้าเราตัดซ่อม เราแก้ได้
อืม ครับ
แต่อันนี้เดี๋ยวมันหลุดเองครับอันนี้ก็โอเคแต่ตรงเนี้ยถ้ามาวิดีโอเรื่องแต่งกิ่งนะ
อ่า